เป็นอะไร
วันนี้เป็นอย่างดี
โอ้โหชื่อโคตรยากเลยพี่
ไม่ใช่เลยเมื่อวานไม่ใช่อย่างนี้เลย
มดตะนอยยากตรงไหนอ่ะ
นามสกุลอะไรนะฮะ
เป่าฮื้อไง
เรายังเป็นเพื่อน love กันอยู่เลยเมื่อ
เป่าฮื้อ
ก็เพื่อน love ไงเพื่อน
วานอะทำไมวันนี้
love
เพื่อน love อะไรเนี่ย
มดตะนอยเป่าฮื้อ
พูดก็ไม่พูดคุยก็ไม่คุย
มันแปลว่าอะไรฮะ
ก็คุยอยู่
ตะนอยเขามดตะนอย
ขอเบอร์ก็ไม่
ถาม
ไงเป่าฮื้อก็
ให้
เอาเบอร์ก็ให้มันเป็นเรื่องบังเอิญจบ
เหอเป่าฮื้อไง
เรื่องมันเอิญอะไรวันนั้นเรายังขอไว้เลยวันนั้นไม่เห็น
ทำไมเสียงพี่เป็นอย่างเงี้ย
คมไม้มีสองคืออะไร
บังเอิญเลยวันนี้ขออะ
อ้าว
แปลก
ก็ไม่เมมเองอะช่วยไม่ได้ก็ไม่ได้อยู่ใน
มันเป็นยังไงอ่ะ
ก็ใครจะไปรู้
สายตาไม่ได้อยู่ในเซลล์สมองไม่เอางี้ไปก่อนแล้วอยากได้เบอร์เหรอ
ไม่
ถ้าต่อยชนะเดี๋ยวให้
อ่า เอาดิ
แป๊บหนึ่ง
เทเทเทตึงด้วย
พี่ไม่นอนเหรอฮะเนี่ยมันจะ
ฮัลโหล ฮัลโหล
โอ้ดีเล่นอยู่ได้ยินไหม
ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว ว่าไง
อ่าอยู่นะอยู่ที่บางนามารับยูนะหน่อย
บางนาเหรอ
ใช่ยูนะเหงามาก
ฮะอยู่นะนี่นะ
ใช่ยูนะคือแบบเล่นสเก็ตบอร์ดอยู่คนเดียวอยู่ที่บางนามารับยูนะหน่อย
ที่ นั่นต้องไปหาน้องที่เกาะ
อ้าวเหรอแต่ยูนะอยู่คนเดียววะดิ
นัดน้องไว้ อ่ะจีเนลก็เห็นไม่ใช่เหรอจีเนลก็อยู่กับน้องดิ
มันระยำโลกเลยอะ
ไม่เห็นมีเลยนะมีเหรอ
ใช่แต่ว่าเดี๋ยวจินเนลจะไปแล้วจินเนลไม่ไหวแล้ว
ไม่เจอเลยคุยไม่รู้เรื่องอะเจออะดีนะ
หนู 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 หนูนอนหนูเพิ่งตื่นได้ไม่นาน หนูตื่น5 ทุ่ม หนูตื่น5 ทุ่มคนนี้ใครอ่ะ อยู่ ตรงถนน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ แซลมอนคือใครอ่ะ สวัสดีค่ะ ให้การนอนเป็นเรื่องของเด็ก เวลานอนหนูแย่มาก เวลานอนหนูแบบแย่มาก ไม่ต้องตกใจ ไม่ต้องตกใจ พี่จะได้คิดถึงมั่วๆฮะ เอ็งคือใคร ใครเนี่ย ใครเนี่ย หนูอยากมีร่างทองบ้างอ่ะ หนู18แล้วทุกคน หนูโซยได้ไหม หนูจะได้เป็นร่างทอง ทุกคนว่าไง
ไปไหน
จะไปซื้อจักรยาน
เอาสเก็ตบอร์ดเลยนะไปดิปะพาไปซื้อ
ไม่เป็นไรรบกวนเปล่าๆ
เดนิส
ไม่เป็นไรนี่มีจักรยาน
ครับพี่
นี่ไงอยู่นะ นี่น้องดีแลน
ใครอ่ะ
ชื่อเดนิสเป็นพี่น้องกันอะ
สวัสดีครับ น้องเดนนิส
ครับสวัสดีครับ
เป็นแบบ พี่น้องกันแบบคานตามมาติดๆอ่ะ
คานตามกันมาติด
ผมถามหน่อยได้ไหมฮะ
ใช่ครับผมว่าไงครับ
ๆโอ้
ถ้าไปตกปลาควรซื้อเหยื่อสักเท่าไหร่ฮะ
ระวัย
รถกี่โล
หนู18แล้วเนาะทุกคน หนูขอสักได้สักนิดนึงได้ไหม ขอสักนิดนึงได้ไหม
โลมัน
ให้แบบมันกระชุ่มกระชวยหัวใจ
แต่ว่า เออโลมัน200ตัวครับ คิดว่าสักประมาณ60พอได้ป่าวะทีนี้
เขามีรถอะไรนะ
สิบได้ไหม
ทำไมหนูจะบอกสีเหลืองมันได้สีอื่น อะไรหนูย่อหนูกินสไปซ์
ว่าแบบรถบุ๊กตกปลามันจะคุ้มไหมพี่ดีแล้ว
หนูกินน้ำสไปซ์หนูไม่กินหรอกเหล้าเด็กดี
น่าจะโอเคอยู่นะเว้ย
เต่าความรัก
มันเร็วที่สุดแล้วนี่
ตอนนี้เวลาผมทำหมูอะไรพวกเนี้ยมันแบบ มันได้
โอกาสนี้แหละหนี ไปแล้วจื้อ หี ที่ตึกนี้สวยอ่ะ นั่นเนี่ย หนู ไม่นี่ไงสีเหลือง
สวัสดีครับมาหน่อย
เดนิส กับดีแลน
ใช่ครับ
พี่เหมือนนักเลงญี่ปุ่นเลยอ่ะ
โอ้ย ขนาดนั้นเลย
ดูดิ แบบโฮคาเงะอะไรเงี้ย
<laughs>
ไม่น่าใช่นักเลงญี่ปุ่น
อุ๊ย
แล้วเป็นอะไร
นักเลงล่าสาว
อะไรครับเนี่ย
ล่าเหยื่อมีชีวิตจิตใจ
นี่นี่โดนเข้าไปอีกทีเป็นไงเจ็บยังเจ็บยังนี่เจ็บยัง
พี่ยังไม่นอนกันเหรอฮะ
จริงครับ อะไรกันครับเนี่ย
โอ๊ย
นี่นี่เหยียบหัวไปทีเป็นไงล่ะเจ็บไหม หืม นี่
ไม่ไหวละ
พี่ยังไม่นอนกันเหรอฮะ
โอ้ย อะไรเนี่ย
พี่ผมจะถามพี่มากกว่าพี่ไม่นอนแล้วอะ
หืมหืมมันเป็นยังไงหืม
พี่ พี่เดนิสใช่ไหม
เป็นไร
อะไร
ครับ
แล้วก็เสื้อเหลืองคือพี่ดีแลน
เป็นไรเมื่อวานยัง วันนี้เลยทำไมวันนี้เป็นไรเนี่ยู
อย่าด เดี๋ยวหนู
ชื่ออะไรนะวัตนอย
มดตะนอยเป่าฮื้อ
เป็นอะไร
วันนี้เป็นอย่างดี
โอ้โหชื่อโคตรยากเลยพี่
มดตะนอยยากตรงไหนอ่ะ
ไม่ใช่เลยเมื่อวานไม่ใช่อย่างนี้เลย
นามสกุลเลยนะฮะ
เป่าฮื้อไง
เรายังเป็นเพื่อน love กันอยู่เลยเมื่อ
เป่าฮื้อ
ก็เพื่อน love ไงเพื่อน
วานอะทำไมวันนี้
love
เพื่อน love อะไรเนี่ย
วัตนอยเป่าฮื้อ
พูดก็ไม่พูดคุยก็ไม่คุย
มันแปลว่าอะไรฮะ
ตะนอยก็มด
ก็คุยอยู่
ขอเบอร์
ตะนอย
ถาม
ก็ไม่ให้
ไงเป่าฮื้อก็เหอเป่าฮื้อไง
เอาเบอร์ก็ให้มันเป็นเรื่องบังเอิญจบ
เรื่องมันเอิญอะไรวันนั้นเรายังขอไว้เลยวันนั้นไม่เห็น
ทำไมเสียงพี่เป็นอย่างเงี้ย
คมไม้มีสองคืออะไร
บังเอิญเลยวันนี้ขออะ
อ้าว
แปลก
ก็ไม่เมมเองอะช่วยไม่ได้ก็ไม่ได้อยู่ใน
มันเป็นไงอ่ะ
ก็ใครจะไปรู้
สายตาไม่ได้อยู่ในเซลล์สมองไม่ได้อยู่ในที่ที่น่าจดจำไม่ใช่
ไม่ใช่เว้ย ไม่ใช่เว้ยแต่แบบ
แล้วพี่มีเพื่อนไหมฮะเพื่อนอะ
มันรีไงข้อความมันหายเนี่ยวันนี้ไม่ได้เข้ามา
เออ
ไม่ต้องพูดหรอกเอาจริงถ้าแบบ
มาเล่นกับพวกพี่ที่เขาอยู่
ก็เมื่อวานก็ตอมอ
เพื่อนรักกันจริง
โบสถ์อ่ะแก๊งสี
ก็ไปนอน
ถ้าเพื่อนรักกันจริงๆอ่ะก็คงจะเป็นเบอร์กัน
ส้มอ่ะ
อ๋อแก๊งพระสงฆ์อะนะ
ตั้งแต่แรกแล้วแต่อันนี้ก็แสดงให้เห็นแล้วว่าเราไม่ใช่เพื่อนกัน
แก๊งที่เขาบอกอะไรอ่ะ ห้าพยัคฆ์ยังต้องหนีอ่ะ
เป็นเพื่อน
อ๋อนี่พี่จะอยู่แก๊งกับเขา
คือจำได้เลยคือต้นด้วยเลข
เอาไปอย่าง
ด้วยเหรอเนี่ย
เก้า
นี้พ่วง
ไม่ได้อยู่อ่ะ
ทำไมอ่ะ
ผมไปตกปลาแล้วเจอเขาแล้วเขา
ผิด
ใช่ไหม
ใจดีช่วยผมไว้อ่ะ
อ้าว
อ๋อ
97อะไรสักอย่างไม่ใช่หรอ
ต้องไปขอตังค์เขาที่เขารวยนะแก๊งเนี้ย
ไม่รู้
ใช่
จริงเหรอ
ไม่แพ้อะ
จริงอย่า
ให้เขารวย
ไม่รู้สึกอะไร
มาโกหก
ผมไปอยู่กับพี่ผู้หญิงอ่ะที่เสียงเพราะๆอะ
สุดท้ายก็ไม่ได้เมมมาครับ
ก็น่าก็รู้
อะ
แก๊งจี้อะไรสักอย่าง
แต่ก็ขอโทษได้ไหมล่ะเดี๋ยวเมมเนี่ย
กระโดดทีนึง
เดี๋ยวเมมเนี่ย
แก๊งจี้
เอางี้ไปก่อนแหละอยากได้เบอร์เหรอ ถ้าต่อยชนะเดี๋ยวให้
อ่า เอาดิ
แป๊บนึง
เจ๊เจ๊เจ๊ตึงด้วย
พี่ไม่นอนเหรอฮะเนี่ยมันจะ เช้านะ
ผมเพิ่งไป
เรือผีคืออะไรอะ
เจอพี่วิกเตอร์บอกให้ไปทำองุ่นอ่ะโอ้โหโคตรปวดหัวเลยอ่ะ
อ๋อเอามาส่งสภาฮะจะไปทำนะฮะเหมือน
ใช่
มันเป็นงานแบบสิ้นคิดนะฮะ
ไม่คุ้มเลยอ่ะ มันไกลมากเลยอ่ะ
พร้อมนะ
พร้อมพร้อม
ขอซัดกันนะฮะพี่
เอาเลยเอาเลย
พี่คิดว่าใครชนะฮะ แน่ๆต้องมีคนแบบเก็บศพแล้วตอนเนี้ย
ผมว่าพี่สาวหัวม่วงอ่ะ
ใช่เหรอ พนันเรือพนันเรือพี่เอาไหม ขำๆไป1,000
ว่า
พี่ได้เตรียมตั้งตัวเลยเนี่ย
พี่หัวม่วงเอาให้ชนะ
เรียบร้อยว่ะเดนิส
อด
พี่กระเป๋าอะไรพี่
มาเลย 1,000 1085
ไม่เอาค่าใช้จ่ายหนูมันเยอะเกิน
108
180 ขอโทษ
ไปตอนนี้ไม่ได้จริงๆค่าใช้จ่ายหนู
เนี่ยเคแล้วอ่ะ
เอานะ
ไม่ไม่ไล่ปล่อยนี่แหละ
ดีแลนผมเสียพนันเลยพี่ดีแลน
เออพี่ว่าพี่ต้องไปซ้อมมากว่ะเอาจริงอะ
พี่สาวสุดยอดไปเลยอ่ะผมได้มาตั้ง 1,000พี่ต่อยชนะ
ผมเสียพนัน ผมเสียพนันพี่
เท่าไหร่นะ
เป็นเพ่อหมัดหมีแน่เลยอ่ะ
อันนึง
1,000เหรอ
ฮ่าฮ่า
พนันกับเขาเนี่ยเขาบอกเขาเชียร์พี่สาว
ก็ให้
เฮ้ยเดนิส
ผมม่วง
รู้ไว้ว่าข้าวอยู่นะตึงสุด
เราเปลี่ยนแผนดีกว่าวะเราไป training ดีกว่าพี่ว่าพี่ต้องไปซ้อมต่อยหน่อยละ
ผมจะแพ้พี่อยู่เลยนะ
ใช่เหรอเราเคยต่อยกันแล้วเหรอ
ไม่ได้พี่จำไม่ได้ดิ
หลายคน
ก็รู้ไว้ว่า
ตอน
เกิน
นั้นผมยังใส่สูทต่อยกับพี่อยู่เลย
ผมตึงสุด
นะฮะ
พี่หัวม่วงชื่ออะไรฮะต่อยเก่งมากเลย
ยูนะคะ
ยูนะโอเค แล้วจะไม่พาเขาไปโรงพยาบาลเหรอ
เขาเรียกเคสแล้วอ่ะ
อ๋อ
โชคดีนะจ๊ะ
ว่าจะไปนอนละดึกแล้ว
ขอบคุณหรือเปล่าอ่ะไม่รับ
มันแบบไอ้เนี้ยมันมองยากอะสำหรับ
จริง สงสัยลุงต้องมา train กับหนูแล้วแหละอย่าไป train เลยกับอย่าไป train เลยกับดิแลนเอาจริง ได้ค่ะ train กับคนนั้นมันก็ไม่ได้อะไร train กับหนูดีกว่าลุง เอาจริง
หนูจะอยู่โรงพยาบาลขี้เกียจเดินทางไปไหนทั้งสิ้น ขี้เกียจโดน
นอนเลยค่ะ
นอนไหมครับได้ครับ
คุณหมอผมต่อยแพ้ผู้หญิงอ่ะ
อย่าพูดอย่างนั้นเนี่ยต้องพูดว่ายุงกัดฮะมันจะได้ดูดี
เอาจริงเหรอ
ก็ต่อยแพ้ผู้หญิงจริงๆ
ใช่ฮะยุงกัดยุงกัดใช่
ก็ต่อยแพ้ผู้หญิงจริงๆนี่หว่า
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
วันนี้เจ้าบ่าวเจ้าสาวทะเลาะกันเหรอ
อ๋อไม่เพื่อนค่ะเพื่อน
เฟื่อนโอเค
เพื่อนเหรอครับเพื่อนจริงๆเหรอครับ
เพื่อน เพื่อนค่ะ
เพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อนนะครับ
ขอบคุณค่ะ เพื่อนค่ะเพื่อนเพื่อน
ไป training กันไหม
training ที่ไหน
ที่นี่ไง
ที่นี่มันแปลกๆอะ
ไปซ้อมต่อยให้หน่อยดี
ไปหาคนอื่นซ้อมดิ
ทำไมอ่ะก็เรา เก่งอ่ะอยากมันต้องซ้อมคนที่เก่งกว่า
คนเก่งๆมีเยอะแยะ
มันต้องซ้อมคนที่เก่งกว่าดี
คน มันจะขึ้นเสียงทำไมวะ
ก็เราเดินหนีนึกว่าจะไม่ได้ยินไง
มีงอน
อยู่นะกินต้มเล้งเปล่า
ไม่เอาวันนี้จะกินต้มแซ่บ
ไปหลายประเทศแล้ว แล้วยังไม่เจอ
ไม่ไต่ตึกค่ะไปเทรนนิ่ง หัวค่ำหนูตุน
ลงด้วยการที่กุมภากับเขาจูบกัน
ครับว่าไงครับ officer
หลบหน่อย
สวัสดี
ครับ
ชี่หลบหน่อยชี่
ครับ
อ๋อขอโทษครับหนูขอโทษหนูไม่รู้หนูเฟอร์นิดหน่อย
ครับผม
มันดึกแล้วเนาะ officer เนาะ
ใช่
ก็
ครับ
ทำงานกันเหนื่อยน่าดูเนาะลุงดูก็
เนี่ยคนเนี้ยเขาชื่อกุมภานะ
คะ เฮ้ย
<laughs> ทิ้งชื่อไว้แล้วก็หนี
กุมภา สวัสดีครับ
สวัสดีครับชื่ออะไรอ่ะ
ยูนะครับ
สวัสดีครับคุณยูนะอุ้ยคุณยูนะที่ปีนขึ้นไปบนตึก
ใช่ครับหนูเอง
ทำยังไง
อ๋อก็ปั่นก็แตะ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 ขึ้นไปไง
จริงเหรอ
ใช่
แล้วกี่รอบนอนโรงพยาบาลกี่รอบ
เฮ้ย ล่างทองมาล่างทองมา
นอนไม่กี่รอบไม่นอนไปสองรอบ ว่าแต่ทำงานกันดึกขนาดนี้ไม่เหนื่อยเหรอคะ
อืม ไม่เหนื่อยครับ
อย่าเรียกว่าดึกเลยจะเช้าแล้ว
ก็ยังดึกอยู่ดีแหละนะ officer
อุ้ย
ฝ่าไฟแดงนะเรานะฝ่าไฟแดงนะเอาว่า
เอาแล้ว
หี ดุซะด้วย
เอาแล้วนะ ลิ้นแข็ง
ปล่อย
ป่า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 
เขาไปก่อนดีกว่าลิ้นเหลวอยู่
โดนมาแล้วใช่ไหม
เอ้ยเอ้ยเฮ้ย
เขาลิ้นเหลวกันอยู่ปล่อยเขาไปเถอะ
เข้าไปดูหมอกันพี่เดี๋ยวมา
แล้วทำไมมาอยู่คนเดียวนี้ล่ะ
อ๋อ ไม่ ก็อยู่อย่างนี้นี่แหละครับ
นี่ไงเขารอ
อ๋อ
ไม่มีเพื่อน
เขารออยู่
อ๋อ
คบไม่ได้รอครับ
ไม่มีเพื่อนคบ
ใช่หนูไม่มีเพื่อนคบ
อัน
เอ้า
นี้เพื่อนเพื่อนคุณเพื่อนเพื่อนเขาหรือเปล่า
ใครฮะ
คนรู้จักครับ
คนไหน
ใช่
อ่าเขาบอกเขาไม่มี
ชื่อดี
เพื่อน
เพื่อนคบ
นี่เพื่อนผมเอง
เพื่อน เพื่อนเพื่อนหรือเพื่อนนะเพื่อนหรือเพื่อน
เออเอาเขาบอกไม่มีเพื่อน
เพื่อนเลยอ่ะเพื่อนเอ้าเดนนิสไป
นะ
เพื่อน
ไหนอ่ะ ใครเห็นเดนนิสไหม
ไม่ได้มาด้วย
อ้าว
แล้วรถผมมานี่ได้ไงอ่ะ
ขับมาให้เขาต่อยแพ้หนูอะ
ฮะ
officer
ใคร
คนเนี้ย
ใช่ผมต่อยแพ้เขาเออ
ดีแลนอ่ะนะ ดีแลนอ่อนให้อะดิ
จอก
เฮ้ย
เอ้ยจอกด้วยว่ะ
เดนนิสไป
อย่า
ตอนนี้ไม่
ไหนวะ
ทำ
อยากกินต้มเล้ง
ต้มเล้ง
กินต้มอึ่ง
ไม่อยากกินต้มแซ่บ
เฮ้ยต้องแซบหน่อยนะถ้ากินต้มแซบอ่ะ
หืม
ฮัลโหลอยู่ไหนอ่ะ
หนูว่าจะไป training กัน
อยู่ไหน
officer สนใจไปไหม
ไปไม่ได้สิ
มาดู
อยู่ไหนนะบางนานะ เอาเหรอไปไป
เจอกันครับ officer
ครับผม
ที่นี่แหละ
โอ้ยเดี๋ยวถ่ายไปเอง
เฮ้ยไปด้วยกันดี นั่งหลังก็ได้ไปเป็นคนหนูไป เร็วคุณหนูอยู่นะ ไปครับคุณหนูใช่มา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 
นั่งหลังเหรอ ลงยังไงอะลงไม่ได้
กด E ครั้งหนึ่ง
กดแล้ว
จริงปะเนี่ย จริงเหรอทำไมไม่
อ๋อ รัวไปหน่อย
เหรอ แล้วเดี๋ยวนะทำไมไปบางนาเร็วจังอะ
ไม่ได้พามาด้วย
หมายถึงอะไรไม่ได้พามาด้วย อ๋อเออว่ะขับจากอ๋อเข้าใจละ
เออ
อ๋อขอบคุณครับ แล้วสรุปเบอร์เราเบอร์อะไร
ต่อยแพ้ไม่ใช่หรอ
ใช่ไง
ไม่มีเบอร์ทำซิมหาย
อืมอืม
หนูบอกไว้ก่อนนะทุกคนไม่คาดหวังกับเรือนี้นะเรือผีจริงๆ
เอ้ยเมื่อกี้เขาเอาจริงแล้วนะแบบเอาจริงแบบเอาจริงเลยอ่ะ นี่น่าอ่อนสักอันนี้
นี่คือเรือผีจริงๆไม่ได้พูดเล่น เรือผี
ต้องรบกวนคุณหนูอยู่นะแล้วแหละทั้งนั้นน่ะ
ไม่ว่าง
เอา ทำไมอ่ะเฮ้ย นัก ดื้อไหมมันดื้อไหม มีบัตรแล้วเหรอ
ไม่มีตังค์ขาด3 ดอล
เปล่าอะไรฮะ
357ใช่เมืองเหงาเหงา เหงาหงอย ขาด3 ดอล ให้มาทำไม 5,000
ก็เผื่อ อุ้ยโอ้ยหัวจะแตกเผื่อไง
เพื่ออะไรวะ หือรวยมากมั้ง
เออนี่ผมมาง้อเขาเดี๋ยวเฮ้ยเดนิส แป๊บแป๊บขอคุยด้วยหน่อยดินี่คือกูมาง้อเขาหรือกูมาทำให้เขางอนหนักกว่าเดิมวะ กูเริ่มสงสัยแล้ว
พี่เขาเยี่ยวแล้วอะพี่เขาตึงแล้วว่าเราทำไงดีอะ
ไม่เรามาง้อไงใช่ไหมเรามาง้อแหละ
ดี
จริงเรามาง้อ
ผมว่าเขาน่าจะแค้นเราจัดอะดูดิ
ไม่เขาน่าจะรู้ว่าเรามาง้อเขาจริงๆอ่ะเขาเอ๊ะแก้มปอง
เขาไม่ไม้
เดี๋ยวแก้มปองคุยกันก่อน แก้มปองหมดแล้วมั้งน่ะเลิกอมข้าวก่อน เลิกอมข้าวก่อนเร็ว เดี๋ยวนี้เราว่าเราต้องหยุดก่อนวะ เด็กน้อย
เออมาก
อยู่ไปเนี่ย โอ้ย
ผมว่าเขาน่าจะแค้นเราจัดเลยอะพี่
เราไปง้อก่อนไปง้อก่อนไปง้อก่อน
เออไปแกล้งเขาอะ
ไม่แพ้หนูโกรธจริง
เห็นแก้มทะลุหน้ากากไง ไปอมนมทำไม เอ้ยเดี๋ยวนี้ใจเย็น
ไปแล้วไปพักแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวอย่าพึ่งเราเบื่อ
ฮะ
เราเบื่อ
เบอร์ไม่มีเบอร์ไม่มีซิมไม่มีอะไรทั้งนั้นบาย
ทำไมจะไม่มีอย่าพึ่งเดี๋ยวอยู่นะ
ว่าไง
หายงอนก่อน
ไม่ได้งอนอย่ามาไล่ละ
แน่ใจ แน่ใจ
แน่ใจไม่งอนไล่ละ
โอ้ยงอนอะไรละอะไร
ไปแล้ว
คืออะไรละ
เอ้า
<laughs>
ดีแลน
ว่าทิ้งเราเลยวะ